พี่น้องสำบายดีสวัสดี พ่อใหญ่วันลำเพลิน Official เฒ่าผีปอบครับบ่ได้ไปไสมาไสครับพี่น้อง <coughs> เฝ้าเขาเฝ้าของเฝ้างานเฝ้าการเฝ้าหัวสังกะสีนี่ล่ะพี่น้อง เฝ้าหัวสังกะสีเฝ้าเวที พุ่นละ นี่บ่ทันได้แห้งพี่น้องมื้อนี้บ่มีฝนนี่ครับบ่มีฝนแต่ว่าก็เมื่อคืนมันตกคักโพดเนาะ น้ำก็บ่ทันได้แห้งปานใด แต่ว่าคันบ่ตกซ้ำอีกมื้อแลงกับมื้ออื่น คือว่าวันที่สองก็สิ พอได้อยู่ครับ สภาพถนนเออสภาพถนนปะนะสนามครับ สภาพสนามฝั่งนี้แน่นดีครับ ฝั่งนี้ ฝั่งรถแล่นก็เละแล้วครับนั่นฝั่ง ฝั่งหน้าวัดนั่นครับรถไอ้เละเลยครับ เละยังน้ำหงเอาเจาะไอ้แคะอยู่ครับ ย่างไปจั่งซี้เสียงน้ำมันยังเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะอยู่พี่น้อง ยังมองสิ ยังมีความซุ่มซื่นมีน้ำหงอยู่ แต่มื้อนี้ฟ้าเปิดฟ้าเปลี่ยนพี่น้อง ซ้ำเฮ็ดใส่กันคักเนาะมีฮอดอีเกิ้ง ฟ้าเปิดฟ้าเปลี่ยนมื้อนี้มื้อวานมันเป็นจั่งซี้พี่นะมื้อวานเอ้าคัก เอ้าคักเอ้าเนี่ย แดดบ่แห้งแต่ว่าร้อนเอ้าสำพอสำพอมันตกคักดอกครับเมื่อคืนนี้ ครับเวทีเขาก็อยู่หม้องเก่านี่แหละบ่ทันได้โจมไปไสครับ ไม่ผู้ใดมาโจมบ่ได้ดอกครับเวที <laughs> อยู่ที่เก่าหม้องเก่าเวลาเดิม วันที่สองพี่น้องวันที่สองมาเด้อ บัตรก็สี่ร้อยเศร้าแล้วครับแต่ว่าบัดนี้มีสองเวทีนี่ตามที่เพิ่นประกาศเข้าเอาโหลโปเข้าไว้ วันที่สองสองสองเวทีปะทะกันวงพี่วงน้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ปะทะกัน จะออกมาเป็นยังไงครับนี่เขาเจ้าล้อมสายสิญจน์ไว้ตั้งแต่วันนี่ครับ ห้ามบ่ให้มีคนเข้ากับบ่ให้เข้าอีหลีครับนี่ ห้ามบ่ให้ผีบ่ให้สัมภเวสีเข้าครับเขตนี้ครับ เขตสัมภเวสีห้ามผ่าน งานเขาก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องนี่ลากเลี้ยนน้ำหอมน้ำเงา เขียนอ้วนตอนเนียนเตียน ขี้อูนั่งเผาอูอยู่นี่แหละ เขียนอ้วนตอนเนียนเตียนจนมาหำฟัดตอแหละผลละพี่น้อง เอา เฮ็ดจังไดล่ะ แต่ว่าสิเฮ็ดสันใดแล้ว เพิ่นว่าแปลกแปลกแท้ ปลาหลาดสร้างคือปลารสจักสิทำสันใดจั่งสิเป็นปลาข้าวพี่น้อง เวทีมีแต่ความว่างเปล่านะครับ ตอนนี้บ่มีอะไรเลยครับ <coughs> เวทีมีแต่ความว่างเปล่าครับพี่น้อง ทีมนักดนตรีมื้อนี้ทีมวงใหญ่เขาเจ้ามีงานเล่นอยู่บ้านไผ่ขลาอยู่ชุมพลบุรีพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นก็สิไปสุวรรณภูมิครับ มื้อฮื้อพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิโง่มาคืนมาหากัน แต่ว่าสำหรับทีมงานเบื้องหลังของวงสองเรา ตกมาปีฝนแล้งเคยกินแกงได้กินป่นพี่น้องเอ้ยลูกชาวนาคนจนได้กังกบเบิ่งฟ้าปีหน้าเฮ็ดจั่งใดเฮ้ย ย้านเด้น้อย้านได้ฮ้องฮ่ำไห้คือกับไก่ตาตูมทุ่มกุลาเมืองศรีภูมิเบิ่งทุ่งนาบ่มีน้ำ โอ้ยก่อนลำจั่งใดบ่บ่ม่วนแท้ เว้าไปว่าไปพี่น้อง บ่มีแนวสิเฮ็ดเดะย่างเลาะไปเลาะมาอยู่นี่จนว่าค่ำขอเลาะ มื้ออื่นก็สิเลาะอยู่จั่งซี้ล่ะครับ มื้อฮื้อพู้นล่ะจั่งสิมีหมู่มีพวก มื้อเช้าก็ได้เอารถเกี่ยวข้าวมาลากรถออกครับ ฮอยหมุนเอเล่ครับ ถ้าบ่ตกซ้ำมื้อแลงกับมื้ออื่นนี่ ฮอดมื้ออื่นมา ฮอดมื้อวันที่สองมาจั่งใดก็แห้งแท้ แห้งแท้พี่น้อง คุ้มทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ ครับค่ำมาแลงมาแล้วครับพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังแหล้ว เอาอยู่นำกันหลายคนอยู่ดอกครับ อืม ก็อยู่ตามภาระหน้าที่นั่นแหละ โอ้ย พี่น้องงานก็บ่มีเนาะ ก็จักสิว่าสันใดล่ะพี่น้องเอ้ย อันมีก็เขาเจ้าก็ยกเลิกไปแล้ว อันมีอยู่ข้างหน้านี่ก็จักสิยกหรือบ่ยก เนาะ อือ อีหลีนั่นล่ะข้อยว่า ซุมนี้โสหยังกันนี่ เอ้า พ่อแต๋มมาหยังน้อเนาะ โอ้ มาเบิ่งรถ
บ้านจานหนอง
ครับโรงเรียนบ้านบ้านจานหนอง
จางบอกบ้านจาน
ครับบ้านจาน
จัน พอวันนี้ครับพ่อ พ่อแต้มวันนี้ครับ
สวัสดีครับเนี่ยเป็นยังไง
โอ้ยอยู่จังซี่แหละครับย่างวนไปวนมาจนตะเวนตกดินเลยซื่อ
ดีแล้วด้วยมีหมองอยู่ดีอ่ะ
เอออยู่ดีอยู่ดียืนแล้วพออยู่ก็อยู่ซื่อ พอแล้วมาเบิ่งเอารถครับพี่น้อง
นี่นี่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วแต่ที่บอกว่าอ่าหนึ่งปลาแล้วจะขาดแต่เขาไว้กัน
ไม่หยัง
ขาดแต่เขาครับเขาเขาได้กินทางมือ
โอ้ย ขาดแต่เขาเนี่ยบ่ขาดแต่เขาเนี่ยหวดก็ขาดเด้นั่นน่ะ
ส่วนกระขาด
หวดเปียเอเล่อยู่เนี่ย
บ่เปียมันเบ่งที่ละครับ
โอ้ยนี่แม่โอ้ย ไปได้ปลามาใส่อีก
ปลาคอนครับ
ไป งมอยู่นะครับ
เออลองหันอ่ะ
แม่น
อันนี้ก็มีคุณพ่อ
อีหยังสร้างว่าเถอะ
อันนี้มีกินออกแล้ว
นี่อันนี้มันไปไฟเขาเหรอตัวนี้คือบ่ตากแดดน้องเว้นนี่แม่
รุ่นนี้แหละมันจังไปห
รุ่นนี้แหละครับไป
แนวแนวกินผู้ใหญ่มันอยากเหม็นจังหน่อยเด้เนาะ
แม่นครับ
อ้าสุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้ยเด้อบ่ตากแดดไปเนาะฮึ
บ่ครับเป็นยัง
บ่มีเขาวะติ
แม่นครับ
ประสานผู้ใดน้อยเนาะ
มีอยู่ดิเขามีอยู่
เด้เอาอันนั้นก็แม่นปลาตินั่น
แม่นเบิดครับ
มันบ่ได้ใส่เบ็ดเตอหึงว่าซั่น
มาจากนู่นแล้วเอาใช้ภูมิ
โอ้จะมาเปลี่ยนสีเหรอแม่แต่ว่ากินมันมาแล้วเด้พอเอ้ย กินมาแล้ว นี่ครับแล้วอยู่ในกินแรงครับ
แค่นั้นกิน
ทอด ทอดกับย่าง
แค่นั้นมีกินเขาก็ยังนั่นดอก
นี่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 ดูดี
ของกินผู้ใหญ่มันต้องมีกินจังน้อยก็ยังว่าห่วย เออเฮาอยู่กันจังซี่แหละครับยามแลงครับ บ่มีเขาวเอาจังไหนน้อยนะติดต่อไปได้เนาะ เอาพ่อแต้มแล้วมาเบิ่งเอารถแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเข้าแรง เฮาก็พักแรมกันอยู่นี่อีกประมาณสองมื้อ สองมื้อครับ สองมื้อสองมื้อพี่น้องพุ่นล่ะพ้อกันวันที่สองครับ
กินแล้วก็โยนทิ้ง
ครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมจังพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด